แสงคำที่ปรึกษาโดยคุณทิพวรินทร์นินดำ ของนั้นซึ่งจัดสรรบำเพ็ญแผ่อุทิศส่วนสนองแด่ท่านบุพพเจ้าของยนต์เรื่องพระนอสองดารานำแสดงโดยคุณเชอปางอารีกุลคุณจักรินกังวานเกียรติชัยคุณพิมมาดาใจศักดิ์เสริญคุณชินวุฒิอินทรภูสินคุณศิวัฒน์จำลองคุณคุณ
Yeah, 好帅。
ไปสัมภาษณ์กันเลยก่อน ทุกคนเก่งมากทุกคนสู้แดดกันมาก ขอบคุณทุกคนที่มาหาในที่วันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ประสบ ความร้อนภัยพิบัติทางแสงแดดนะครับ ก็อย่าลืมกินน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็พักผ่อนด้วยนะครับตื่นเช้ากันทุกคนเลย
โดนโดนโดน เบื้องหน้าเลย
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระ พระภุมมะเทวา ทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า แม่พระธรณี และเหล่าเทวดา จงโปรดมารับ เครื่องสังเวย ที่อยู่หน้าข้าพเจ้านี้ และจงโปรด แผ่บุญญาอภินิหาร อภิบาลรักษา ปวงข้าพเจ้า ให้ปราศจากทุกโศก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมโต เทวสังฆโต เก อาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตลิเกวิมาเน ที เประเทจคาเม จรุวนาหคเน กาลิยะสัมพินทยายังสาละพะโทสังวินาสันติสิริเทพยะเอยาวิโยธยามังมเหสุรังกทาวสังวิสุทธาเทเวสะสะโพธิพยะสะเพ มันตุมาลาสิทธิโอมพระภูพระธรณีกุงภาลีตังปริวารายะอุติสถายะอาทาจามหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโลกเยนะ ติสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโลกเยนะสุเขนจาอิสานนัสมิงยะถาจะมหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโลกเยนะสุเขนจาสุ ปาพยัญชนะสัมปันนังโมริบุชันโตโอมนะโมพุทธรัตนังสะระนังคาชามิ นะมะตุเตเกตุเทวะเทวะสัปปริวาโรนิทาคโตโยนาคตาทัสมิเยนะโมลัมเมอัมเหหิสุติปัจยเตสูปาพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโอชนานังวรังราชาปุพังทีปังทูปังเตรังคันเตสถานิตังอุปิตการนังปฏิคันหาตุสาธุกังโยติตังอนุรักขันตุอาโรคเยอาคยิกาอาคูเทวายัสสะทิโนนะมะสามะสุวัติโห ตุ นะมามาเทวาติเทวังสัมพุทธังโส ติเทสกังเต แก่ตอนที่ทั้งสโมสรทราบประโภคาที่ทั้งบุพาภูมิ ชัยมงคลจำนงหมายผู้ปกครองถิ่นนี้จะตอนปีเก่าใหม่เป็นปักใหม่และเริ่มแรกซึ่งสิ่งแท้พิทักษ์บริรักษ์เดินมาผู้รักษาปกครองขอจำนองบวงสรวงอำนวยตวงสัพพทีต่างๆสักการกิจแม้นได้ผิดขอเมตตาเกื้อกรุณาบำรุงบริรักษ์และบริษัทไฟสตาร์โปรดักชั่นจำกัดโดยคุณอภิรดีเอี่ยมพึ่งพรและคุณเกียรติกมลเอี่ยมพึ่งพรพร้อมทีมดารานักแสดง ผู้เป็นเจ้าภาพจัดงานพิธีบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องพนอสอง ดารานำแสดงโดยคุณเชอปรางอารีกุลคุณจักรินกังวานเกียรติชัยคุณพิมมาดาใจศักดิ์เสริญคุณชินวุฒิอินทรภูสินคุณศิวัฒน์จำลองคุณคุณกัสมนนัทนาวิโรจน์คุณสิ วิวัฒน์สาววิวัฒน์วานิชคุณพรณภาจึงตรงศักดิ์คุณจักรพัฒน์ คุณอภิรดีเอี่ยมพึ่งพรคุณเกียรติกมลเอี่ยมพึ่งพรพร้อมทีมนักแสดงผู้เป็นเจ้าภาพจัดงานพิธีบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องพนอสองดารานำแสดงโดยคุณเชอปางอารีกุลคุณจักรินกังวานเกียรติชัยคุณพิมมาดาใจศักดิ์เสริญคุณเกียรติ ตั้งใจทุกอย่างนะครับเราจะไปขอพรนะครับ สัพพทุกขาวินาศสันติสัพพยะวินาศสันติสัพพโลภะวินาศ อ่าเชิญทีมดารานักแสดงประธาน พุทธศาสตร์ท่าน พร้อมผู้บริหารและที่ปรึกษาเชิญครับ ปฏิทิเม ข้าพเจ้า บริษัทไฟสตาร์โปรดักชั่นจำกัด พร้อมทีมดารานักแสดง ผู้สวมดอกรัก เงินทองไหลมาเทมา ดังข้าวเปลือกข้าวสารถั่วงา ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย กำลังจะวางออกไป อธิษฐานตามประสงค์และโปรที่โต๊ะให้หมดเลยนะครับ ได้ดื่มกินเข้าไป ก็ขอให้เจริญด้วย อายุวันนะ สุขภาละ ผิดหวังสิ่งใด
ไม่ร้อนอะไรเนี่ย เชื่อป่ะไม่ไม่ใช่คนโกหกที่มาเลยไม่ร้อนแล้ว
โอ้โห
ต้นช่วยกันเดี๋ยวหน่อย
ไม่เห็น
ดีใจที่ได้กลับมาเล่นอีกรอบนึงค่ะ ไม่น้อยกว่าภาคที่แล้ว
ภูมิใจพร้อมมากๆครับว่า ทำไว้ค่อนข้างสูง
ก็ตอนนี้เรียกลุยค่ะ
แจ็คกี้จะมาเลยครับ ต้องรอดูครับผมก็คงติดตามมันก็คงติดตามกันมาว่าเขาก็น่าจะต้อง เรื่องนี้
ฐานะ
น่าจะสะอาดขึ้น
อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้ว
พี่มาพี่มา
แล้วก็ไม่ต้องให้รอนาน รอติดตาม
เพราะฉะนั้น เป็นคลาส ที่สอง ไม่จำเป็นต้องแปลก็สามารถที่จะได้ เก็บความรู้ นะครับก็ อันนี้มาจากผมคนที่พูดตรงมากนะ เขาบอกว่ามาจากคนที่แบบพูดตรงมาก แต่ การพูด
เออเป็นยังไงบ้างขึ้นเวทีเมื่อวาน
สวยมาก
คือถ้าเรื่องงานแต่ง ทำหลายอย่างมาก เปิดบริษัทเพิ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คืออะไรที่ตอนนี้เราทำกัน ก็ ในเรื่องงานเนี่ยวงการก็น่าจะดีมาก แต่ว่าตอนนี้ก็คือ จดทะเบียนแล้วเรียบร้อย แล้ว จดทะเบียนแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องงานเนี่ย ก็ปีหน้า
ขอเลย
ใช้เวลาแต่ง
ขอขอซ้ายหน่อยครับ
นานมากเลยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคเวลาเราไปออกกองกันทุกครั้งเพราะว่าเราต้องไปถึงตอนกองก่อนประมาณสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เมคอัพก็แบบว่า ก็วิ่งให้เราแบบ ลำบาก
เรื่องอย่างเวลาเดี๋ยวเวลาลงผิวว่ามันจะมีเรา
สำหรับตัวผม ไม่มีปัญหาสำหรับการแบบว่าเมคอัพ อ๋อก่อนที่จะออกกอง ลง
ต้องจริงจังเลยเหรอ ไอ้เงี้ยไอ้เงี้ยอ่ะพอไอ้งานแป๊บนึงนะอย่างเราไปถึงว่าพี่ว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่เราไปศึกษายังไงเพราะไอ้เงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่า
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาผมออกกองก็จะ ตลอด เขาด้วย ด้วย ได้มาจาก
อันแต่ที่เราบอกพี่พี่ก็ไม่ใช่
เจอพร้อมไหมพร้อมไหม
ถามว่า เรื่องของผมก็ไม่ ไม่พอ
จริงๆเรามีถามคุณเชิญไหมว่าวิธีการกิน
ก็ยืนยันว่าไม่เอา ยังก็ไม่เอา
สุดท้ายรู้สึกไงว่าเรื่องนี้มันร้อยล้าน
เรื่องนี้ก็ขอภาวนานะครับขอ ที่แห่งนี้ แก่เทวดาที่ ลงมารับ ของ ประสบความสำเร็จขอให้ทุกคนได้รอติดตามกัน ว่าทุกอย่าง น่าจะออกมา
เราไม่เห็นของเราเหรอ
เราก็เห็นของเราทุกวันแต่ว่า เวลาเราเห็นคนที่เขาถ่ายมา
มันยังไงมันคือยังไง
ก็เลยเราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจ แต่ว่า เหมือน ความพยายามของมันไม่สูญเปล่า ตอนแรกผมตั้ง ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ลูกนะลูก
กลางเลยครับหน่อย ที่ด้านบนด้วยครับด้านบนด้วย
ไปยืนตรงนี้เขาบอกว่าอย่าลง